สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Riam Thai นะคะ Easy Thai ภาษาไทยง่ายจัง วันนี้ Riam เล่า แขก มาที่บ้านของเรา แขก แขกคือคนที่มาหาเราที่บ้าน ไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อมาหาเราที่บ้าน ร้านอาหาร โรงแรม คนที่ไปร้านอาหาร ไปโรงแรม เราจะพูดว่า ลูกค้า ลูกค้าจ่ายเงินไปร้านอาหาร ลูกค้าจ่ายเงินไปโรงแรม เราพูดได้สองอย่างค่ะ ลูกค้า แขก ลูกค้าของร้านอาหาร แขกของร้านอาหาร ลูกค้าของโรงแรม แขกของโรงแรม ถ้าเป็นที่บ้าน ไม่ต้องจ่ายเงินเพื่อมาบ้านของเรา เราจะไม่พูดลูกค้า เราพูดแขก แขกมาที่บ้าน แก้วเป็นเพื่อนของ Riam แก้วเป็นแขกของ Riam แก้วมาหา Riam ที่บ้าน Riam เห็นแก้ว Riam พูด สวัสดี สวัสดีแก้ว สวัสดี Riam Riam ถาม เป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม แก้วตอบ สบายดี แล้ว Riam เป็นยังไงบ้าง Riam ตอบ Riam สบายดี แก้วเอาแตงโมมาฝาก Riam พูด ขอบคุณ ขอบคุณมากนะ เชิญ เข้าไปในบ้าน ในบ้านมีโซฟา Riam พูด เชิญนั่ง Riam เปิดตู้เย็น หาน้ำ Riam ยกน้ำไปให้แก้ว Riam พูด ดื่มน้ำได้นะ ดื่มน้ำได้นะ ทำตัวสบายสบาย คิดว่าเป็นบ้านของตัวเอง ทำตัวสบายสบาย คิดว่าเป็นบ้านของแก้วนะ Riam ถามแก้ว อยู่ที่นี่ กี่วัน แก้วตอบ อยู่ที่นี่ วันเดียว วันนี้กลับบ้าน Riam คิดว่าอยู่ที่นี่หลายๆวัน อยู่ที่นี่สองวัน สามวัน นอนที่บ้านของ Riam ก็ได้ บ้านของ Riam มีหมอน มีผ้าห่ม นอนที่บ้านของ Riam ก็ได้ แก้วบอกว่า เอาไว้ครั้งหน้านะ จะมานอนที่บ้านของ Riam Riam ทำอาหารเสร็จแล้ว เชิญที่โต๊ะอาหาร กินข้าว กินข้าวด้วยกัน Riam กับแก้ว กินข้าวด้วยกัน กินข้าวเสร็จแล้ว Riam กับแก้วเดิน รอบๆบ้าน ดูต้นไม้ ดูดอกไม้ บ้านของ Riam มีต้นมะม่วง บ้านของ Riam มีต้นมะพร้าว Riam สอยมะม่วง Riam สอยมะพร้าว ให้แก้ว Riam บอก เอามะม่วง เอามะพร้าวไปฝาก พ่อกับแม่ของแก้วนะ Riam เอามะม่วง เอามะพร้าว ใส่ท้ายรถของแก้ว และพูด เจอกันครั้งหน้า ขับรถดีๆนะ แก้วพูด เจอกัน ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วเจอกันกับ Riam ในคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันครั้งหน้าค่ะ